ดูมีใครน่าจะเป็นดวงวิญญาณที่อันตรายที่สุด
ผู้หญิงคนแรกที่หนูเห็นยืนหัวเราะ ถ้าบ้านลึกลับมีซอกมีหลืบเยอะอย่างเงี้ยไม่แปลกที่พลังงานไม่ดีอ่ะมันจะหมักหมมหรือว่าอยู่แบบมีอิทธิพลกับคนในบ้านได้ขนาดนี้
อ่ะ จริงๆเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ยเขาทำกับอะไรรู้ไหมการพนันบ่อนบอล
อ๋อบอล คนที่เกี่ยวข้องกับอวิชชาหรือคุณไสยต่างๆหรืออะไรที่มันผิดหลักการนะคะ
อืม
อันเนี้ยหนูเห็นเป็นผู้หญิงแต่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นใคร
ใช่
ที่นี่มีการรับขัน
รับขัน
ใช้คำว่าทั้งบ้านพี่สาวที่เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นเหมือนร่างใหญ่มากพระแม่รัศมี
เขาจะเขาจะให้เราแต่งตัวคนละแบบนะ
อ๋อ
ผมแบบหนึ่งไอ้จุ๊บแบบหนึ่ง
เขาจะมีชุดมาให้เลยนะ
ใช่ครับ
พระแม่ต่างๆอ่ะท่านสื่อมาแล้วกัน
ว่า
ว่าท่านโกรธ